จะเต็มตัวไวแล้วก็จะหนีออกไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็คืออันเนี้ยโดน
เดี๋ยวมันก็จะมาวางใหม่
โดนวางไข่
ขนาดนี้ว่ามัน วงจรชีวิตของมันจะอยู่นอก นอกแกง
ค่ะ
กับเราโดนเจาะคือมันไม่ได้เจาะเข้าไปข้างในครับ
ที่อยู่ลองลองดูนะฮะเมล็ดมันเริ่มมีเริ่มมีมอดแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
ครับเพราะมัน
ได้ประมาณไหนมีมันมีอยู่ไหมเรื่องนี้
สามปีประมาณสามสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยดำดำ
ตรงทะเลดูข้อดำๆแล้วเราต้องดูว่ามันเข้าระยะไหนละแต่ถ้ามันเริ่มเข้าระยะเริ่มต้นเนี่ยเรา
ปีที่ผ่านมาร้อย ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบราคาประกันเบื้องต้น
อ๋อ
มีดีคาดมาดี
คือนี่แต่ละลายเลยใช่ไหมไม่ใช่แต่ละกลุ่มแต่ละลายเลย
แต่ละไร่ครับแต่ละ
แต่ลาย
ที่ได้เพิ่ม
ไร่ไร่บุคคลครับ
อ่าได้เพิ่มใครทำดีก็ได้เต็ม
อ๋อ อ่าอ่า
สิบบาท
เวลาเวลา
ล่อล่อตัวผู้มาติด
ล่อตัวเมีย
แล้วอย่างเนี้ยพวกนี้ถ้ามันเจอเรื่องมอดในในผลผลิตแล้วเรื่องเรื่องตลาด
ตัวเมีย เขาก็มีพืชดั้งเดิมอยู่แล้วก็คือกาแฟแต่เป็นการปลูกกาแฟแบบไม่มีการจัดการ เราก็เห็น ศักยภาพของพื้นที่คือพื้นที่เนี่ยมีความสูงระดับน้ำทะเลตั้งแต่ หนึ่งพัน เมตรขึ้นไปซึ่งมีความเหมาะสมที่จะ ปลูกกาแฟ แต่ตรงเนี้ย ในเมื่อพื้นที่มีกาแฟอยู่แล้วเราเห็นศักยภาพของพื้นที่ เรา ก็นำองค์ความรู้ของโครงการหลวงมาปรับใช้ในพื้นที่โดยโดยการทำให้กาแฟ ให้มีคุณภาพดีขึ้นมากขึ้นแล้วก็ ทำให้เกษตรกร ปรับเปลี่ยนตั้งแต่การจัดการแปลงจนถึงการเก็บเกี่ยวรวมทั้งเรื่องการส่งเสริมเรื่องการขายแล้วก็การตลาด เป็นกระบวนการนำองค์ความรู้โครงการหลวงมาให้เกษตรกรในพื้นที่จนทุกวันนี้ก็เกษตรกร ก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้ กาแฟ สามารถตอบโจทย์ได้คือเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็ป้องกันเรื่องปัญหาไฟป่าที่จะเข้ามาในพื้นที่ได้
มันจะออกเหลืองๆเพราะว่ามันเป็นฮันนี่ไง
ไปที่กรุงกรุงกรุงเทพที่ไหนเนี่ยเขาก็มี list ตรงนี้เลยไว้เลยเนาะว่ามี ถ้ายังเม็ดถ้ายังเม็ดที่มันแตกต่างกันนี่มันคือมันมันมันคือแตกต่างกัน
ได้ก็เลยเอามาคูณไว้
ฟืนใช่ไหมคะ
ทำเอาไว้เอาไว้ทำฟืน
อ๋อ
เพราะว่าส่งนี้เนี่ย ผมตักเป็นฟืนแล้วก็ใส่
อย่างใบเนี่ยมันเป็นหนองอีกแบบหนึ่งที่มันเราไปแตะแล้วก็มันคันอ่ะ
วิชาการมาสอน
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันระบาดหนักเกินไปแล้ว
ปล่อยแบบธรรมชาติไง
อืม
และเลยแก้ไขก็แก้
ของเราประสบผลสำเร็จไปด้วยกันนะคะ เราก็จะเดินก้าวไปด้วยกันนะคะ
พื้นที่ของเราเนี่ย มันเป็นพื้นที่แต่เดิมก็คือปลูกข้าวข้าวโพดเพื่อเพื่อยังชีพ พวกผมก็ทำกาแฟอยู่ก่อนแล้วนะครับ การปลูกของเรามันปลูกแบบชาวบ้าน ไม่ได้เป็นหลักการหรือเป็นวิชาการ ทำให้ผลผลิตอะไรเนี่ย มีได้ได้ผลผลิตน้อย แล้วก็ มันไม่ไม่คุ้มกับการที่เราลงทุน หลังจากที่ หน่วยงานเข้ามาแล้วก็ มาแนะนำวิธีการการจัดการเอ่ยการดูแลอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งการโปรเซส เพื่อทำกาแฟคุณภาพเนี่ยมันทำให้ชาวบ้านเรา มีรายได้ที่มากขึ้นแล้วก็ทำทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยครับ เป็นการยกระดับจากเดิมได้มากมากจริงๆครับ เพราะว่า มันไม่ใช่แค่ตัวผม หรือคนรอบข้าง คือทั้งกลุ่มทั้งหมู่บ้านเนี่ย เรา มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิม เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้มากจริงๆ ทุกๆคนแทบจะทุกครอบครัวครับที่ ต่อเติมบ้านซื้อรถ แล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ของแต่ละครอบครัวเนี่ยดีขึ้นจริงๆครับไม่ใช่แค่ครอบครัวผมครอบครัวเดียวมันทำให้กลุ่มแล้วก็ทั้งชุมชนเนี่ยมีรอยยิ้มแล้วก็ ทำให้มีความสุขกันทั่วหน้าครับ